สวัสดีครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผมพบกับคุณสายัน แต่ไม่ใช่สัญญานะ คุณสายันแต้ม1,873นะครับ แต้มพอๆกันนะ ผมน้อยกว่า10แต้มนะครับ ผม1,863มีเสียงแมวร้องนะครับ <laughs> อะไรของเขา มากดขุนตัวเองเพื่อ อะไรอะครับ หืม มาเราไม่สนใจนะ เดี๋ยวเราทำลายฝั่งนี้ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเล่นเบี้ยบ่อพางเอาไม่ได้ละ เขาเล่นแล้วก่อนละอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร จะเล่นโคนกัดเม็ดเหรอครับ มาเลย มาเลย มา เอ้า ไม่เล่นเหรอ กลับมาแล้วครับ ปิดบ้านแล้วกันมาเยือนก่อน เขาจะทำยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเจ้า <laughs> ระเบิดด้านข้างนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเขากินมาเนี่ย ผมก็กินนะ <laughs> เอาดิ กินมาผมก็กินอ่ะ กินมาผมก็กินนะครับ เพราะว่ามันอีกหลายชั้นนะ ถึงหน้าขุนผม จะโดนกดก็เถอะ แต่ไม่สนนะ ไม่อีกหลายชั้นนะครับ อะไรวะ ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ มานี่ กลับมานี่ ผมก็ยังไม่หลบนะครับ เดี๋ยวให้เขามาก่อนค่อยหลบนะ หลบเลยครับ มานี่จ้ะ ย้ายถิ่นฐานละ <laughs> เราจะทิ่มไล่โคนไปไหมทิ่มไปก็เท่านั้นนะไม่มีประโยชน์ จะเฮ้ย จะมากินอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ค่อยดีนะ ไล่เรือเปล่า ไล่ไหมอ่ะ ไม่ไล่นะครับ อย่างนี้ก่อนดีกว่าครับ พอเขาลงผมก็กลับมาที่เดิมนะ ดูก่อนเขาจะทำยังไง มาทางนี้บ้าง เราดูเหลี่ยมก่อน ถ้าเขากินมาผมลุกเลยนะ ผมเอามากินลุกไปเลยดีกว่าไหม เผื่อเขาจะเผลอ ให้เราลุกคาดกินเรือได้นะ เอ้ากินลุกเข้าไป เขาจะหลบตอนไหนล่ะคราวนี้ หลบให้ดีนะ <laughs> ต้องหลบให้ดีนะครับแลกให้หมด กินครับ กินอีกครับ โอ้จริงเอาม้าไปจับ ทางนี้ได้นะ นี่นะม้ามาตานี้ได้นะสวยเลยนะ เราก็รีบเดินไง เอ้า ทำไมกินอย่างนั้นวะถ้างั้นเราไล่เรือเลยแล้วกันนะ พลาดหรือเปล่าครับเนี่ย ให้กินเรือเลยเหรอ กินก็กินครับ กินลูกอีกตัวนะ เดี๋ยวมันจะน้อยไปอีกหรือที่ให้นะครับ กินลูกอีกทีนะครับ เอาเดี๋ยวมีเศร้าเดี๋ยวมีเศร้าเดี๋ยว กินนี่ก่อน เขาทำอะไรผมได้ไหม ขอกินน้ำหน่อยนะครับ ทำอะไรวะให้ผมกินเหรอ เพื่อที่จะอะไรเอ่ย อ๋อจับตัวนี้เราอ่ะโอ้ยเรากินลูกก่อนนะ ครับ ได้ไหมได้ไหม ลูกก่อนครับ ลูกอีกครับ ไปครับ ขึ้นไปเลยนะ ม้าจะไปไหนวะเนี่ย มานี่นะครับ นี่ไงคะ ขึ้นไปอีก เอาดิ ไป ไม่มีปัญหาครับ คุณก็อยู่ตา8แล้วนะ โอ้โห เราเหลือเยอะเหลือเกิน อุ้ยต่อเลยเหรอ ไม่ดีมั้ง มาแค่นี้ก่อน โอ้โอ้โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ กินเลยครับ ลุกครับ กินครับ นี่ไงครับ ยังไม่กินจ้ะ หงายลุกไปเลยดีกว่า ไปทางนี้ โอเค โอเค อ่ะ ได้ได้ได้ อ่ะ ยอมบีบซะหน่อย บีบอีกทีนะครับ ลุกเข้าไป ทางนี้อะครับ เดินตามไปอีก ทันเปล่าวะ เฮ้ย เอ้า มัวแต่ดูไอ้นั่น <laughs> เอาเสมอละ เดินจะจิ้มเรือนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ จะเอาเรือลุกนะครับ อยู่ดีเอาเบี้ยไปนั่นเฉยเลยนะครับ <laughs> ตลกตัวเองนะครับ <laughs> เสมอแล้วครับ <laughs> จิ้มผิดตัวนะ